ตอนนี้เรามีข้อมูลดีๆสำหรับ เอส เอ็ม อี ยังขายดีแล้วจะเจ๊งได้อย่างไร เรามาลองดูกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้าง ข้อ หนึ่ง ไม่รู้ต้นทุนสินค้า ถ้าเราไม่รู้ต้นทุนที่แท้จริงของสินค้า เช่นค่าวัตถุดิบ ค่าแรง ค่าขนส่ง เราก็จะไม่รู้ว่าราคาสินค้าที่เราตั้งไว้จะสร้างกำไรต่อหน่วยเท่าไหร่ แม้ว่าเราจะขายดี แต่ถ้าไม่เอาต้นทุนที่แท้จริงมาคำนวณ เราก็ไม่รู้ว่าธุรกิจมีกำไรจริงหรือไม่ ข้อ สอง ไม่ทำบัญชีรายรับรายจ่าย การละเลยไม่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายทำให้เราไม่รู้กระแสเงินสดของธุรกิจ สุดท้าย รายจ่ายอาจจะมากกว่ารายรับโดยที่เราไม่รู้ตัว ข้อ สาม ไม่จัดสรรเงินที่ได้มา เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สะท้อนการทำธุรกิจแบบไม่เป็นระบบ เพราะไม่มีการวางแผนและการจัดสรรรายรับกับรายจ่ายของบริษัท อยากจ่ายอยากซื้ออะไรก็ทำตามใจ ไม่บริหารจัดการให้เป็นส่วน ข้อ สี่ ไม่ดูแลสต็อกสินค้าทำให้เกิดต้นทุนจม อีกเรื่องที่มักเป็นปัญหาสำหรับ เอส เอ็ม อี เพราะขายดีก็สั่งสินค้าหรือผลิตสินค้าเข้าคลังจำนวนมาก โดยไม่ได้คิดว่าปริมาณสินค้าที่อยู่ในคลังสอดคล้องกับยอดขายหรือไม่ สุดท้ายเมื่อมีสต็อกสินค้ามากเกินไป นอกจากเงินจมแล้ว ถ้าสินค้าเสียหายก็จะกลายเป็นเงินสูญเปล่า หลายคนคงคิดว่าขอให้ขายดีก่อนเถอะ จะเจ๊งไม่เจ๊งค่อยว่ากันทีหลัง เป็นวิธีคิดที่ผิด ดังนั้นการจัดการอย่างเป็นระบบตั้งแต่แรกจะช่วยให้ธุรกิจขายได้ดียั่งยืนครับ
ความรู้ธุรกิจยังไม่หมด คลิกดูต่อได้เลยนะครับ หรือ Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆได้ที่นี่
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ